ภูเก็ตภูเก็ต ภูเก็ตเกาะสวรรค์นิรันดร คนชอบมาเที่ยวแรงภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต อ่าวแหลมหินนะ หัวแหลมพันวา เอ้ข้างหน้าหัวแหลมพันวา สุดท้ายของภูเก็ต อ่าวสลอง อันนี้อ่าวแหลมหินภูเก็ต แหลมหินภูเก็ตตรงว่าวนี่อ่าวแหลมหินภูเก็ต นี่เป็นเกาะสิเล แหลมหินภูเก็ตทางเข้า ที่เราไปจากเกาะยาว อันนี้เกาะเฮเกาะเฮ เกาะเฮภูเก็ตนี่ก็มีชายหาดสวยงาม หน้าอันนี้เกาะไม้ท่อนอันนี้เกาะไม้ท่อน นี่ก็มีหาดสวยงาม
ไปกักไว้
กินแล้ว กินหลายๆแก้วได้ไง ตายเลย
โอ้ยกัก
<laughs>
ไป
อันนี้เกาะดอกไม้เกาะเราแหยมเกาะบูหงานี่ก็เรียกเกาะบูหงา เรียกเกาะบูหงา ตรงนี้ปลาตกเบ็ดปลากินเบ็ด ตดตัวพี่น้องเอ้ยใหญ่ยึกรักเลย <laughs> เกาะไม้ท่อนเกาะไม้ท่อนนี่เกาะไม้ท่อนก็มาท่องมาเที่ยวกันชายหาดมีโรงแรมงาม แถวนี้มีหาดเกาะสิเลนี่หาดเกาะสิเล ของภูเก็ตเขา ท่องเที่ยวภูเก็ตพี่น้องเอ้ยนี่แหละภูเก็ตเกาะที่เขามานิยมมาเที่ยวกัน ตามนี้มีหาดมีโรงแรม ทั้งนั้นเลยนี่ ลงหลอกโรงแรมเข้ามาต้องมาเที่ยวตามนี้ นี่เรือเข้ามาจากเกาะพีพี จะไปภูเก็ต ถึงเวลาก็หลบแล้วเมื่อเช้าไป ขาหลบ มาจากเกาะพีพีทั้งนั้นแหละ สองสามสี่ลำ มาจากเกาะพีพี อ่าวภูเก็ตพี่น้องเอ้ย สวยๆงามๆพี่น้องภูเก็ตภูเก็ต เรือจากเกาะพีพี ยาวภูเก็ต <laughs> เกาะภูเก็ตเกาะภูเก็ต ก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับสวัสดีครับ